ถ้าเคยดูอนิเมะเรื่องนารูโตะมาก่อนเนี่ย น่าจะจำความรู้สึกตอนที่เพลงประกอบมันดังขึ้นมาได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากต่อสู้ที่แบบมันสุดๆ หรือฉากที่ทำเอาเราน้ำตาซึม คือเสียงดนตรีพวกนั้นมันทรงพลัง แล้วก็ทำให้เรานึกถึงวันเก่าๆ ได้แบบบอกไม่ถูกเลยจริง ๆ นี่แหละครับ มีแฟนคลับคนหนึ่งเขาพูดถึงเพลงประกอบของนารูโตะไว้อย่างนี้เลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นชัดๆเลยนะว่า ผู้ชมหลายคนทั่วโลกมีความผูกพันกับดนตรีพวกนี้มากแค่ไหน มันกลายเป็นประสบการณ์ร่วมกันของแฟนๆ ไปแล้วครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ความลับเบื้องหลังเสียงที่มันเป็นเอกลักษณ์ขนาดนี้คืออะไรกันแน่ อะไรที่ทำให้ดนตรีของนารูโตะมันทั้งติดหูแล้วก็ทัดใจเราได้ขนาดนี้ เอาละครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กัน และคำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้ มันซ่อนอยู่ในเครื่องดนตรีโบราณของญี่ปุ่นชิ้นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของซาวด์ที่เราคุ้นหูกันดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร เจ้าเครื่องดนตรีชิ้นนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าชากุฮาชิครับ พูดง่ายๆก็คือขลุ่ยไม้ไผ่แบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นเลย ที่เขาจะเป่าในแนวตั้งจากปลายด้านบน โอ้โห แล้วความพีคของเจ้าเครื่องดนตรีชิ้นนี้มันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือถ้าเราย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 เนี่ยชากุฮาชิเป็นเครื่องดนตรีที่พระนักบวชที่เรียกว่าโคโมโซใช้เป่าเพื่อทำสมาธินะครับ แต่พอมาถึงยุคเรา เสียงของมันกลับกลายเป็นซาวด์แทร็กประจำตัวของฉากต่อสู้ในโลกนินจาไปซะแล้ว คือจากเสียงแห่งความสงบ กลายเป็นเสียงของความเดือดไปเลยครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ เสียงที่มันเคยสงบเยือกเย็นขนาดนั้นน่ะ มันกลายมาเป็นเพลงร็อกสุดเดือดได้ยังไง ใน part นี้เราจะไปดูกันครับว่า ผู้ประพันธ์เพลงเขามีวิธีคิดในการสร้างดนตรีให้กับนารุโตะยังไงกันแน่ คือเป้าหมายหลักของคุณมาสุดะโทชิโอะผู้ประพันธ์เพลงเนี่ยนะครับ เขาอยากจะสร้างเสียงที่เรียกว่ามุโคคุเซคิขึ้นมา หรือแปลตรงๆก็คือเสียงที่ไร้สัญชาติครับ เขาไม่ได้ต้องการให้มันฟังดูเป็นญี่ปุ่นจ๋าๆขนาดนั้น แต่ต้องการผสมผสานความรู้สึกเก่าแก่ เข้ากับความโมเดิร์น เพื่อให้มันเข้ากับโลกของนารูโตะที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ แล้วเขาทำยังไงล่ะ คำตอบก็คือการฟิวชั่นเลยครับ เขาหยิบเอาเครื่องดนตรีญี่ปุ่นดั้งเดิมอย่างชาคุฮาชิ ชามิเซง หรือกลองไทโกะ มาเจอกับดนตรีร็อก ดนตรีป๊อปแบบตะวันตก แล้วก็เติมเสียงสังเคราะห์จากซินธิไซเซอร์เข้าไปอีก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การสร้างเมโลดี้ที่มันเรียบง่ายแต่ติดหู ฟังแล้วจำได้ทันที นี่แหละครับ คือสูตรสำเร็จ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ลองดูเพลงนี้ The Rising Fighting Spirit เพลงธีมต่อสู้ที่ทุกคนต้องเคยได้ยิน จะเห็นเลยว่าเมโลดี้ของชากุฮาชิมันเรียบง่ายมาก แล้วก็มีการเล่นซ้ำๆวนๆ ซึ่งนี่แหละครับคือเทคนิคที่ทำให้เพลงมันติดหู แล้วก็ปลุกใจเราได้ดีสุดๆ นอกจากเพลงบู๊บู๊แล้วเนี่ย มันยังมีอีกเพลงหนึ่งที่แบบโห สำคัญมาก ๆ เลยก็คือเพลง Sadness and Sorrow หรือเพลงเศร้าในตำนานนั่นเองครับ มีคนวิเคราะห์ไว้ว่าแค่โน้ตไม่กี่ตัวใน 8 ห้องเพลง คุณมัตสุดะก็สามารถสร้างอารมณ์ที่มันบาดลึกออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ และเพลงนี้แหละครับ ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ โดยฝีมือของเหล่าแฟนคลับ เอาล่ะครับ ถึงตรงนี้เราจะสลับมุมมองกันบ้าง จากฝั่งคนสร้างไปดูฝั่งคนฟัง หรือจะเรียกว่าผู้สร้างสรรค์รุ่นใหม่ก็ได้ เราจะมาดูกันว่าวัฒนธรรมที่ขับเคลื่อนโดยแฟนคลับเนี่ยมันเป็นยังไง ตัวเลขนี้บอกอะไรเราได้เยอะมากเลยครับ จากการสำรวจเนี่ยเขาพบว่ามีแฟนคลับถึง 12%ที่ไม่ได้แค่ฟังเฉยๆนะ แต่ยังเอาเพลงประกอบของนารูโตะไปต่อยอดทำเป็นผลงานของตัวเองอีกด้วย นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า มันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์เล็กๆ แล้ว แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ คือต้องบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ การมาของอินเทอร์เน็ตแล้วก็แพลตฟอร์มอย่าง YouTube มันเหมือนกับว่ายื่นเครื่องมือให้กับแฟนๆ ทั่วโลก ให้สามารถกลายเป็นผู้สร้างสรรค์แล้วก็เผยแพร่ผลงานของตัวเองได้ง่าย ๆ เลย พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้รับสารอีกต่อไปแล้วครับ แต่เป็นผู้สร้างที่active มากๆ แล้วแฟนๆ เอาเพลงไปสร้างสรรค์ผลงานใหม่ออกมา เป็นแบบไหนกัน ลองดูตัวอย่างนี้เลยครับ นี่คือโน้ตเพลง Sadness and Sorrow ในเวอร์ชัน Remix Hip Hop จะเห็นว่าจากเมโลดี้เศร้าๆ ซึ้งๆ เนี่ย ถูกถอดโครงสร้างออกมา แล้วใส่beat ฮิปฮอปเข้าไปแทนที่ คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าแฟนๆ เขาเอาวัตถุดิบเดิมมาตีความใหม่ได้แบบสุดยอดไปเลย คือมันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากเพลงต้นฉบับที่ใช้ในฉากสูญเสีย เศร้าๆ ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นเพลงฮิปฮอปที่มีจังหวะให้โยกตามได้ แล้วจากที่เคยอยู่ในอนิเมะก็ถูกเอาไปแชร์กันใน YouTube SoundCloud ให้คนทั่วโลกได้ฟัง นี่คือการเปลี่ยนทั้งบริบทและความหมายของเพลงไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับวัฒนธรรมในยุคปัจจุบันบ้าง เอาล่ะครับ เรามาสรุปภาพรวมของเรื่องนี้กันดีกว่า จริง ๆ แล้วปรากฏการณ์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันมีชื่อเรียกเท่ๆ ทางวิชาการด้วยนะครับ เขาเรียกว่า วัฒนธรรมแบบมีส่วนร่วม หรือ participatory culture ซึ่งนิยามโดยคุณเฮนรี่เจนกินส์ครับ มันก็คือสภาวะที่ผู้คนไม่ได้เป็นแค่ผู้รับสารอย่างเดียว แต่เชื่อว่าการมีส่วนร่วมของพวกเขามันมีความหมาย และสร้างความผูกพันใน community ได้นั่นเอง พอมาไล่เรียงดูการเดินทางของเจ้าขลุ่ยชากุฮาชิแล้วเนี่ย โห มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ จากเครื่องดนตรีเพื่อการทำสมาธิในศตวรรษที่ 16 พอมาปี 2002 ก็ถูกเอาไปผสมกับเพลงร็อกในนารูโตะ แล้วพอ YouTube เริ่มบูมขึ้นมา แฟนๆ ทั่วโลกก็เริ่มเอามารีมิกซ์กัน จนมาถึงทุกวันนี้สำหรับคนรุ่นใหม่จำนวนมาก เสียงของชากุฮาชิก็คือเสียงของนารูโตะไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ ความหมายของเสียง หรือแม้แต่ประเพณีเอง มันไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งหรือตายตัวเลยครับ แต่มันสามารถถูกตีความและเขียนขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลา ทั้งจากสื่อที่เราเสพ แล้วก็จากพลังของ community แฟนคลับทั่วโลกที่รักในสิ่งเดียวกันนี่แหละครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า แล้วมีเสียงจากหนังหรือเกมเรื่องไหนอีกบ้าง ที่มันมีความหมายพิเศษ แล้วก็กลายมาเป็นเหมือนประเพณีใหม่สำหรับผู้คนในยุคนี้ อาจจะเป็นเสียงที่แค่ได้ยิน ก็ทำให้นึกถึงความทรงจำดีๆ หรือเป็นเสียงที่สร้างแรงบันดาลใจให้ใครบางคนก็ได้ นี่แหละครับ คือพลังของเสียงที่มันเปลี่ยนแปลงโลกของเราได้จริง ๆ